ไม่รู้ว่าเป็นกลยุทธ์ในการเพิ่มยอดขายให้กับบริษัท จากความได้เปรียบและเทคโนโลยีแบบดั้งเดิมที่ตัวเองมีอยู่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ก่อนที่ตลาดทั่วโลกจะถูกครอบครองด้วยรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่ ทางโตโยต้าเลยต้องพัฒนารถยนต์รุ่นใหม่ออกสู่ตลาดให้มากขึ้น โดยเฉพาะรถกระบะปิกอัพขนาดเล็ก เมื่อล่าสุด Automotive News สื่อดังของวงการยานยนต์ ได้อ้างอิงจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ว่า Toyota กำลังซุ่มพัฒนารถกระบะรุ่นใหม่ที่ใช้พื้นฐานมาจากรุ่น Corolla สื่อยานยนต์ดังกล่าวได้รายงานว่า รถกระบะขนาดเล็กรุ่นใหม่ยังอยู่ในช่วงแรกของการพัฒนา และยังไม่มีการตัดสินใจเดินหน้าในเรื่องนี้ แต่ความเป็นไปได้ก็ยังมีอยู่ และต่อให้โครงการได้รับไฟเขียวแล้ว กว่าที่รถรุ่นนี้จะถูกทำตลาด ก็อาจจะต้องรอไปจนถึงปี 2027 เป็นอย่างเร็ว นั่นหมายความว่าการพัฒนารถกระบะรุ่นใหม่ที่ว่าก็น่าจะใช้ Corolla Generation ใหม่เป็นพื้นฐานในการพัฒนา สำหรับตำแหน่งทางการตลาดจะอยู่ต่ำกว่า Hilux เพื่อแข่งขันกับ Ford Maverick และ Hyundai Santa Cruz ซึ่งใช้โครงสร้างแบบ Unibody แตกต่างไปจาก Hilux ที่ใช้โครงสร้างแบบ Ladder Frame โดยการผลิตคาดว่าจะเกิดขึ้นที่โรงงานเดียวกันกับรุ่น Corolla ที่รัฐมิสซิสซิปปี สหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้ Toyota ก็ได้เคยอวดโฉมรถต้นแบบของรถกระบะขนาดเล็ก IMV Zero ที่ได้รับแรงบันดาลใจในเรื่องดีไซน์มาจากรถต้นแบบรุ่น Cruiser EV Concept โดยมีกำหนดการจำหน่ายในปี 2024 ในตลาดประเทศเศรษฐกิจใหม่ และเป็นเรื่องยากที่จะมีการทำตลาดในอเมริกาเหนือ และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการพัฒนารถกระบะขนาดเล็กรุ่นนี้ขึ้นมาจำหน่าย จึงมีความเป็นไปได้ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ